เราจะมา unbox กับเกม Powerranger shatterd grid นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาคเสริมของ POWERRANGER Hero of the Grid นะครับผมก็คืออันนี้จะเป็นการทำลายของ Power Ranger นะครับก็คือจะมี Dragon Lord นะครับผมทอมมี่ตอนที่เป็นตัวร้ายนะครับผม ไปดูข้างหลังกัน นี่ ข้างหลังเขาก็บอกว่าเราจะได้ Ranger Figure Ranger นะครับผมมา 7 ตัว Ranger Card 7 ใบนะครับผมแล้วก็มี Combat 70 ใบนะครับผมแล้วจะมีพวกลูกสมุนนี่นะครับผม 12 ตัวมี monster figure ให้มา 2 ตัวนะครับผมนี่ อ๋อ Dragon Ranger ก็เป็นแค่ monster นะผมไม่ใช่บอส หรือว่าบอสอ๋อ monster น่าจะเป็นนี่นะผม 2 ตัวนี้แล้วก็ Dragon Lord นี่น่าจะเป็นบอสเรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นไงนะครับผม ปึ๊บ เปิดมานะผมก็จะมี เป็น product นะผมเป็น product ของเขาให้มาเล่มหนึ่ง ก็จะมีใบโบชัวนะครับผมของ Power Ranger ให้มาใบหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็น rule sheet นะครับผมให้มาแผ่นหนึ่งนะครับผม มี location ใหม่มาด้วยนะครับผม นี่ โอ้อันนี้ซอสโดนทำลายหมดแล้วนะผมแล้วก็มี อันนี้เป็นของ Time Force นะครับผม Time Ranger อ๋อให้มาแค่2โลนะผม นี่ เป็นตราสัญลักษณ์ของ Master Don นะครับหรือว่าแมงมอส อันนี้ก็จะเป็น figure นะครับผม ตัวละครต่างๆเอามาดูกัน ในกล่องนี้นะผมดูจากอะไรดีดูจากสมุนกันนะครับผมนี่ จะเป็นแมงมอสเรนเจอร์นะผมหรือแบ็คเรนเจอร์ใส่เป็นแบบเครื่องแบบทหารนะครับผมนี่ เป็นลูกสมุนกิกกี้นะครับผม อันนี้นะผม เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ Hyper Force เหรอ นี่ไงHyper Force นะครับผม pink นี่ ถือเคียว นี่ตัว บอสนะครับผมนี่น่าจะบอส Dragon Lord นี่หรือ Lord Dragon นะครับผม ไม่รู้ว่าต้องเรียกยังไงนะครับผมนี่ เท่มากเป็นการรวมของ White Ranger Green Ranger นะผม เข้าไปอยู่ในตัวเดียวกันเลยนี่อันนี้ Hyper Force Blue นะครับผม อันนี้ Super Shinken Red นะผมหรือ Super Samurai Red หรือเปล่าอันนี้จะเป็นแบบผู้หญิงนะครับผม ถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็คาโอรุ แต่ของ ทาง Power Ranger ผมไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้ Hyper Force Black นะครับผม Hyper Force Red นะครับผม ไป Hyper Force Yellow นะครับผม ต่อไป Time Force Pink นะครับผม หรือ Time Pink เราไปดู monster ของกล่องนี้ที่ให้มา นั่นก็คือตัวนี้นะผม เป็น Pink Ranger นะผม แต่เขาเรียกว่าอะไรนี้ผมไม่แน่ใจต้องไปดูในการ์ด character นะผม ก็มีตัวนี้นะครับผม นี่ เป็น monster ของภาคนี้นะครับผม ต่อมาเรามาดูการ์ด character เลย การ์ด character ที่ให้มานะผมเป็น Hyper Force Red นะครับผม Hyper Force Black Hyper Force Yellow Hyper Force Pink Hyper Force Blue นะครับผม แล้วก็ Time Force Pink Super Samurai Red นะครับผม การ์ด ซอสแล้วนะครับผม นี่ Lion นะครับผม Lion Hyper Sword นะครับผม นี่ อันนี้อะไรอ่ะ ซีเปียไฮด้าซอสเหรอ ซีเควนไฮด้าซอส อันนี้อะไรอ่ะ แลม Hyper Sword อันนี้อะไรอ่ะ อดูบีส อะไรเคเบลัส Hyper Force นะครับผมเคเบลัส Hyper Sword แล้วก็ฟินิก Hyper Sword Hyper Force เมกาซอส อันนี้ Time Fire เหรอ Time Fire Fire นะผม แล้วก็ View Sword นะผม ต่อไปเรามาดูนี่ อ๋อ นี่ไง Lord Dragon นะครับผม ดาคอน นี่เป็นของ Time Pink นะผม Time Force Pink นี่ 2 ทำไมมีแค่4ใบ หรือว่าอยู่อีก deck หนึ่งนี้ Time Force Pink นะแยกไว้ก่อน4ใบ อันนี้ของ Super Samurai Red นะผม โอเค มีครบ แล้วก็นี้เป็นการ์ด summon นะผม ก็กับ location ใหม่นะครับผมนี่ Mastodon Trooper เขาเรียกว่า Mastodon Trooper นะครับผม แล้วก็นี่อะไรนะ Block Dragon นะผมนี่เป็นตัวบอส Block Dragon Ranger Slayer ตัวนี้เขาเรียกว่า Ranger Slayer นะผมนี่ที่ใช้เป็น Pink Ranger มาทำ Lord Dragon นะครับผม นี่ก็จะเป็น การ์ดของ Mastodon Trooper นะผม ตอนนี้ก็เป็นของ Ranger Slayer Box Dragon โอ้โห มันอัด Dragon ซีซ่าซาเล่เลยเหรอ Dragon ซอซาเล่เลยนี่ อันนี้เป็นของ Dragon Lord แล้วนะครับผมนี่ Lord Dragon เป็นของ Hyper Force Red นะผม อันนี้ของ Hyper Force Blue แต่ทำไมเป็นรูป Hyper Force Red <laughs> นะ Yellow มี Hyper นี่ของ Time Force Pink นะครับผม โอเค นี่ก็คือ ของทั้งหมดทั้งปวงที่เราจะได้ในกล่องของ Powerranger shatterd grid นะครับผม ไว้เสริมทัพในการเล่นนะผมเพื่อให้ มันมีความหลากหลายในการเล่นมากขึ้นนะผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย